บ่าวรันจัดอะไรพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนทางจะไปดิ ไปได้อยู่บ่นี่รถก็ติด เบิ่งทางก่อน มาอย่างไรนี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยจัดไปจัดไป เช็คเบิ่งสภาพอากาศรถก่อน ไปนำกัน โอ้ยคักแน่เลยห่ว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 ย มาทางปะนั่นบ่วะ ตอนนั้นก็เจ้าไปถ่ายคลิปเฉยทางนี้โอ้ ไปอย่างไรวะ โอ้โหพี่ลึกอีหลี ไหวบ่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย หนทางคือยาวไกลแท้ของบ่าวรันนะ ปีใดสิแล้วทางเนาะ หนทางคือยาวไกลแท้ เอาถึงประเทศหน้าเลย หนทางพิสูจน์ความ โอ้ยเนาะ ไปไปต่อ ใส่กระแทนะแบบ รถก็ สองปีก็หนักเลยเนาะเพราะว่าเล็กก็ประมาณสิบสองหาสิบห้ากิโลเลย สามปี แล้วก็มาใส่เครื่องอีกโอ้ เครื่องก็สิบปลายกิโลเขาเศร้าปลายเลย บ่าวรัน มักไปสิเลยพี่น้อง ไปได้เบิด ให้หน้าตากะใส่คันหนึ่งก็บืนไปเลย ที่จริงแล้วก็ย่างก็สิได้อยู่แต่ว่าสิแก้เครื่องมาอีกโอ้ยไปได้อยู่บัดนี้เนาะ แต่ก่อนก็บ่ค่อยมีไฟไปเลยนี่โอ้ไปได้บ่ เพิ่นไปได้เฮาก็สิได้นำเพิ่นนี่วะพี่น้องเนาะไป รถบ่าวรันมันหนัก มันหนักข้างพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่หนักข้างก็โอเคอยู่ อันรถแบบว่าเบาๆอะนะรถ รถบ่ได้แก้ข้างแก้หยัง ห่วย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  ห่วยอย่าเด้เว้ย โอ้ย ลำบากพอสมควรอยู่เนาะ โอ้ทางบ้านข่อย มันแนวนี้วะ อาจัดไป ขอแต่ยอดไลค์ยอดวิวบ่าวรันจัดให้ มื้อนี้บ่าวรันก็สิออกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยเข้าสวน เพราะว่าสองสามมื้อบ่าวรันไปถ่ายคลิปนำน้องราตรีน้องพามีน้องธง มันก็เลยบ่มีไผมาสวนมาไร่มานานะ เปลี่ยนกัน แต่ก่อนก็มีพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่นออกมา ขนาดตัวเองก็สิไปหาแต่ถ่ายคลิปก็บ่คืออีก ไร่นาตากะสวน บ่มีไผมาเบิ่งมาแยงหั้นนะพี่น้องเอ้ย เป็นโอเคเห็นใจเพิ่น ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่นำเพิ่นเนาะ บ่าวรันก็คิดเห็นเพิ่นอยู่ดอก บ่าวรันว่าสิเอาเครื่อง โอ้ยบ่ได้เอาไม้อันนั้นมาเนาะเฮ็ดจั่งใดเด้สิอยู่บ่บัดนี้ อือ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สามนาทีดอกบ่ได้หลาย ว่าสิเอาน้องทงทองวันมาอยู่บ่มาอยู่เรือนหน่อย เรือนตัวนี้เห็นบ่ ว่าสิเอาเพิ่นมาอยู่ พี่น้องคิดว่าแนวใด เอามาอยู่นำกันอยู่บ่ คิดว่าเอามาอยู่อยู่บ่พี่น้อง คันเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกไสหวาบ่าวรันก็สิเอามาอยู่แหล้วบ่าวรันก็ แต่ว่าสู้ชีวิตคือบ่าวรันนี่ สิสู้ได้บ่ล่ะ บ่าวรันสู้ชีวิตเด้บ่าวรัน บ่กินอยู่อยู่บ่ อ่ากินหรูอยู่หราเด้บ่าวรัน อยู่แบบธรรมดา ยังมีทางไปอยู่บ่าวรันสิไปเวียกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บ่กล้าถ่ายเนาะมันลงโซเชียลทางมันบ่อยากดีปานใด เพื่อนเพิ่นเว้าให้ มามื้อนี้สิตำบักหุ่งให้พี่น้องเห็นพี่น้อง มารับมาชมกันเด้อมื้อนี้ก็ เอาเอานี่แหละ บ่แดดบ่หยังดอกเนาะ น้ำมันก็สิเบิดเลย เอ้อ อากาศดีพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อน บรรยากาศคักอยู่ดอกอยู่ไร่อยู่นานี่ออกมาพักผ่อนหย่อนกำลังพักผ่อนจิตใจ อยู่ในเมืองหลายก็ เมื่อยกับเวียกกับงานนะพี่น้อง เมื่อยหลายสิ่งหลายอย่างเลยเฉพาะเฮ็ดเวียกอยู่ออฟฟิศบางคนเนาะ เฮ็ดกับคนนี่ลำบาก เอาใจยากได้เฮ็ดกับคน ต้องได้เอาใจเพิ่นอีก เทื่อเราต้องได้เอาใจเพิ่น บ่าวรันเคยอยู่เด้เคยอยู่ในเมือง เคยอยู่ประเทศไทยโอ้ยเฮ็ดเวียกตะกี้ อาศัยอยู่ร้านอาหาร เฮ็ดดีปานใดก็หัวหน้าก็ญ้องอยู่แต่ว่าเพื่อนร่วมงาน บ่ดี คนลาวบ้านเรานี่ก็โอ้ยว่ะ มักลื่นมัก มัก เอาเปรียบกันมักเว้าให้กัน ตอนน่ะบ่าวรันเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหารแม่ทองใบ อยู่พญาไทเว้าอีหลีเด้อคนลาวคนหนึ่งเป็นผู้หญิง นิสัยเสียขนาดเว้าอีหลีเด้อ โอ้ว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เฮ็ดกับผู้หญิงสิตีก็บ่ได้เราเป็นผู้ชายเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด สิลักตีก็บ่ได้อีก ความหมายความอยากร้ายของเรานะ อาศัยว่าเขาเป็นเพศเดียวกับเพศแม่เราเนาะ สิตีเขาก็บ่ได้โอ้ยว่ะ แต่เขาก็เกินบางเทื่อนะบ่าวรันนี่อยากร้ายแนวนั้นแหละบ่าวรัน ความอยากร้ายแต่กี้นะว่ะ เขาก็เป็นประเภทแม่ประเภทเดียวกับเพศแม่เราว่ะ สิตบสิตีเขาก็บ่คืออีกว่ะเราเป็นผู้ชายเนาะ ตีกันต่อยกันบ่ดีนะบ่าวรันก็พยายามจำเด้ พยายาม แต่ก็อดบ่อยากได้ จนออกเองยังวะ เจ้านายใจดีเจ้านาย อยู่แถวพญาไทแถวเขต บริเวณ ประตูน้ำ โดยเฝ้าสวนได้มื้อนี้ โดนๆเทื่อ ต่อเข้าบ่ <laughs> ไผน่ะอันลุงศิษย์บ่ฮะ โอ้ ของแท้อีหลีเพิ่นเนาะ เฮ็ดหลายได้หลายเพิ่นว่าเด้ นาบ่าวรัน เออนานาสะพรเนาะ ปันกันกับลุงนี่เนาะ เขตนี้คงได้สองสามไร่นี่ดอกได้บ่หลาย ลุงลุงสิได้ไร่นาหลายกว่าเพิ่นเป็นอ้ายเพิ่นเลือกก่อน แล้วก็เพิ่นก็ลูกหลายแหน่ มาก็ เพิ่นก็มักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหน่ หมายถึงว่าไร่นาเพิ่นหลายเนาะพี่น้องหากสิส่ำกันนี่แหละดินก็ หมายถึงไร่นาเพิ่นกว้างว่า บ่รันบ่ได้อยากได้ดอก เพราะว่า บ่รันบ่อยากเฮ็ดนานะ บ่รันบ่อยากใช้ เหือแรงหลายปานใดพี่น้องบ่แม่นว่าขี้คร้าน เรามีแนวทางอื่นเราก็เฮ็ดแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เรามีแนวทางอื่นก็เฮ็ดแนวอื่นหั้นนะ อ่ะพอแล้ว นานี่ก็เฮ็ดอยู่หากเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายก็บ่ดีนะเฮ็ดพอได้กินได้อยาก เอามีเวลาไปหาเงินแนวอื่นเอา โอ้เนาะดูอีหลีบ้านโคก เอารถเจาะรถจักรมาลุยเอาเขาผ่าเอาแล้วก็เมื่อ คักคักคัก คักหลายคักหลาย คักหลาย ก็ ติดตามชมกันต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งให้แหน่เบิ่งให้ลูกให้หลานแหน่ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเชียร์ให้กันแหน่จะได้กะ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แหน่เด้อจะได้กะ จากแรงใจน้อยๆ เฮ็ดด้วยตนเองอิหยังกะ สู้ทนขนาดบ่าวรันกะ บ่าวรันก็เป็นคนฐานะบ่ได้ร่ำได้รวยดอกพี่น้อง อยู่บ้านอยู่เมืองก็ธรรมดาหากินทั่วไปพ่อแม่ก็หา รับจ้าง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะ แต่บ่าวรันน่ะสู้ได้บ่าวรันสู้มาหลายปีหาเงินหาคำนั่นแหละ สู้ ที่ทุกคนเห็นนี่ มันเป็น ของอันธรรมดาซื่อๆนะบางอย่างเนาะ พื้นหลังโอ้ สู้ทน แบบสิ่งดีสิ่งเด่น กับหมู่คู่หลายอยู่เว้าความจริงเลย เฮ็ดหยังก็มีแต่อยากได้ ต้องได้เฮ็ดหยังก็ บ่ได้ก็บ่ยอมแต่กี้บ่าวรันเป็นคนแนวนี้ นิสัยบ่ค่อยได้ยอมเปรียบคนอื่นได้สมัยแต่กี้ห้าหกปีที่แล้ว เป็นนักสู้คนเว้าอีหลี บ่อยากยอมเปรียบคน สมัยเราเป็นวัยรุ่นเราก็สิคล้ายๆแบบคือคน เก๋าแหน่เนาะพี่น้องเนาะลักษณะนะช่วงวัยรุ่นตอนนี้บ่าวรันสามสิบเอ็ดปีแล้วอายุ ตอนเราช่วงวัยรุ่นก็จะเก๋าแหน่ลักษณะ เว้าง่ายๆซะพอต่อยต่อยพอตีตีนะสมัยนั้นเว้าอีหลีเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่าวรันยอมบ่าวรันย้านเดี๋ยวนี้ ย้านแรงบ่าวรันนะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรือนเฮ็ดดอกวัยรุ่นยังย้านย้านเขาตีเขาต่อยจักเป็นหยังเฒ่ามาแล้วก็อายุแก่มาแล้วย้านย้านเขาตีเขาต่อยย้านว่าไปแนมหน้าเขาเจ้าหั้นนะเห็นย้านบ่ถูกอกถูกใจย้านเขาตีเขาร้ายย้านอยู่เดะบ่ลันคุมื้อนี้ก็ยังว่าโอ้ยว่ะระวังคือหยังนี่ระวังตัวเองคือหยังย้านบ่ถูกอกถูกใจหมู่บ่ลันก็สิตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่งหั้นแหละมื้อนี้ก็ก่อนอื่นเราก็สิเข้าไปสวนก่อนเนาะเข้าไปเตรียมสถานที่ก่อนพี่น้องอืมเดี๋ยวนี้บ่ลันก็ยังว่าย้านเดี๋ยวนี้ไปไกลหลายก็ย้านเพราะเราเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยความเก่าความเราก็บ่มักบัดนี้เพราะว่าการตีการต่อยการโมโหโทโสนี่มันพาโตตกต่ำโบราณเพิ่นบอกไผเฮ็ดผู้นั้นชีวิตตกต่ำบ่ลันก็มักฟังธรรมะคุมื้อเดะฟังฟังในเวลาที่ว่าเครียดสับสนอยู่เรือนหลายคนบางเทื่อก็ลูกหลานให้บางเทื่อก็ฟังคลิปฟังหยังไปบางเทื่อเราอยากไล่อยากอิหยังหั้นนะบางเทื่อลูกหลานให้อีต้นแหน่อยากไล่แหน่พอปานกันฟังคลิปไปฟังแล้วก็แล้วลักษณะจั่งซั้นใดบ่ลันก็จริงก็คือว่าแหละบางเทื่อก็ลูกบ่สบายอยู่เรือนอยู่ซานไคแน่แต่ว่าเมียดีสาวลำพรเป็นคนนิสัยดีคำเว้าคำจาแล้วเป็นผู้ใหญ่บ่ลันก็อดได้อยู่ได้หั้นนะนิสัยดีกว่าความงามสาวลำพรงามก็พอเบิ่งสำหรับบ่าวลันคนอื่นบ่าวลันบ่ฮู้แต่บ่าวลันว่าเมียคนนี้นิสัยดีเป็นเมียคนทำอิฐของบ่าวลันนี่แหละเป็นฮักแรกของบ่าวลันเลยบ่าวลันก็บ่ได้ลมไผแต่กี้เห็นทุกคนมาติดตามมารับชมบ่าวลันบัดนี้โอ้บ่าวลันโคตรดีใจแฮงบ่าวลันบ่าวลันก็คลิปนี้ก็เนาะบ่าวลันก็เว้ามาได้สิบปลายนาทีแล้วบ่าวลันก็บ่มีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องกราบขอบมกขอบใจอีกครั้งหนึ่งเด้อจะได้ก็กราบขอบมกขอบใจหลายๆที่ติดตามที่ชมบ่าวลันเนาะสิ่งใดบ่าวลันเว้าผิดเว้าบ่ถูกบ่งามเว้าไวแนะนำบ่าวลันนี่เนาะแนะนำบ่าวลันจะได้ก็บ่าวลันต้องการความแนะนำบอกสอนบ่าวลันนี่เนาะบ่าวลันบ่แม่นคนเก่งอีหลีเรียนรู้จากน้องนุ่งคือไปถ่ายคลิปหั้นแหละน้องนุ่งบอกบ่าวลันก็ฟังความได้หลังไมค์เด้ว่าอ้ายจะต้องเว้าแบบนี้เด้อว่ะเว้ามันงามจังซี่นะเด้อบ่าวลันก็กราบขอบคุณขอบใจกราบลาก่อนเด้อจะได้ก็